เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง โอ้ เจอบาน สองดอก สองดอก ตะมุติมิ โอ้ ล้างได้คือเก่า เออ ย่างมาก็บ่เห็นเห็ด พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อึบ เก็บตันตัว คือมุดดีแท้ สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้มาเลาะป่าหาเห็ดอีกแล้วครับผม ป่าซอยโรงเรียนบ้านคะนาครับผม โอ้ อยู่ในป่าในดอนนี่แหละครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ อุ้ย เห็ดแป้ง ที่เพิ่นบ่เอามั้งนี่ โอ้ มาสาย นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ เจ้าที่กินเบิดเลย โอ้ คือบานคักแท้ ดอกหนึ่งพี่น้อง พุ้นอีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ ตะมุติมิ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง ตะมุติมิคือกันนั่นก็ได้ เห็ดแป้ง เห็ดรวม โอ้ ทั้งพุ้นเห็ดอีหยัง เห็ดแดงหรือเห็ดอีหยัง โอ้ กินบ่ได้เนี่ย กินบ่ได้ ป๊าด เห็ด กินบ่ได้เด้อเนี่ย จักเห็ดอีหยัง บ่ฮู้กันพี่น้อง เบิ่ง เห็ดเลือดบ่ หรือเห็ดอีหยัง กินบ่ได้เด้อครับ เห็ดนี่ เห็ดไข่พี่น้อง <laughs> เห็ดไข่ เห็ดไข่ เก็บก่อน อุ้ย อืดโถ อีกดอกหนึ่ง สองดอก เห็ดไข่ เห็ดไข่ก็เห็ดข่อยนี่แหละ โอ้ เห็ดผึ้ง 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 โอ้ เห็ดไข่ตุโมะอยู่ บรรยากาศนี่ละพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ด สดชื่นมาก อุ้ย เห็ดเครอะพี่น้อง สีคือใบไม้นี่ พี่ ผู้ใดมาเหยียบมันได้เละเลย อุ้ย เต็มเลย โอ้ นี่ถืกฝน อุ้ย พุ้นนางแบบเฮาเจอ พุ้นอะ เต็มเลย เห็ดเขอะครับ เห็ดนี่แกงแซ่บเด้
แกงแซ่บ
นี่เห็ดแดง พี่เห็ดเขอะ อู้ เพราะวันเคยขึ้นทุกปีครับหม่องนี้
นี่แหละ
นู่นดอกหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย พี่ นั่งพี่ พี่น้อง เอาเฮ้ย
เหยียบเห็ด โอ้ยเนาะ
อุ้ย
นี่ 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 ใต้นู่นด้วย
จ้า จ้า
นู่น แบก
จ้า จ้า
นู่น จ้า เต็มเลย
จ้า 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 อุ้ย พี่น้อง มาถืกมืออยู่ พูน เต็มเลย เห็ดเครอะ เห็ดเครอะ ใต้ใบไม้นี่ดีขนาด โอ้ ตัวนี้ ทางไหนพี่น้อง ยื้อ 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 อุ้ย ใบไม้บัง อุ้ย เนาะ อุ้ย เห็ด ดอกใหญ่
ๆ อันนี้ไม่ต้องเอา
อุ้ย ดอกนี่พี่น้อง อุ้ย นี่บ่ เพิ่นเอิ้นเห็ดหน้าแหล่ เห็ดเขอะนี่แหละ นี่อีกชุดหนึ่งพี่น้อง โอ้ อวบอวบอุ้มอุ้ม เห็ดแป้งอีกแล้ว เห็ดเขอะ บางคนอาจจะถามว่าเพิ่นคือเก็บแต่เห็ดแก่ๆ แท้ ผมมีวิธีล้างเด้อครับเด้อ คลิปการล้างผมก็ลงไปเบิ่งแล้วนะครับผม ล้างน้ำอุ่น สภาพเห็ดแก่ๆ นี่นะครับผม สภาพ 90 เปอร์เซ็นต์ สิได้ 80 เปอร์เซ็นต์นะครับผม เกือบเต็มดอกคือเก่า เคยกินบ่เห็ดตะปูนี่ นี่ โอ้ ตะปูนี่กินบ่ได้ เห็ดเผิ้งดอกนึง เห็ดแป้งพี่น้อง แป้งนี่กินบ่ได้เด้อพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง พุ้นอะ บานระเนระนาดเลย
ตีลังกา
อู้ ตีลังกาว่าซั่นเพิ่นว่า พุ้นอะ อู้ บานก็เอา เรามีวิธีล้างอยู่แล้ว อู้ <laughs> หงายท้องเพลือทลาอยู่ พี่น้อง เอา เก็บเอา ไปเฮ็ดเชื้อก็ดี
เก็บเอาขาเอานั่นมัน ไปทำเชื้อ
อีนี่ เห็ดอีหยังพี่น้อง พุ้นน่ะ เถลออยู่ ป๊าด เห็ดไข่บ่ ป๊าด เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย โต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  โอ้ย มาเจอมาเธอแก่แล้ว อุ้ย ได้คือเก่า เออ เถลออยู่พี่น้อง ตึ๊ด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  เห็ดไข่ เห็ดข่อยนี่ล่ะ สิเห็ดผู้ใด นี่ ดูงามๆ โอ้ย อีกดอกหนึ่งเกือบเหยียบพี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกตูม โอ้ เจ้าถิ่นกินไปครึ่งหนึ่ง ดอกไข่งามๆ เห็ดไข่งามๆ คือขึ้นมาดอกเดียวเทเลอร์แบบนี้เนาะ เก็บครับเก็บ ดอกงามๆ โอ้ ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง กำลังขึ้น เก็บครับเก็บ
เยอะเกิน ไม่เอา
โอ้ย เพิ่งเจอพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวมึงดู ขุดเอาขามัน ดอกเดียว ก็เสียวได้ เย้ ดอกงามๆ โอ้ มาเก็บเห็ด เจอข่าป่าพอดีครับผม นี่ครับข่าป่า กอหนึ่งพอดี เดี๋ยวขุดก่อน นี่ครับ ขุดมาได้แล้ว ข่าป่าเฮา หอมดีขนาดเด้อเนี่ยพี่น้อง